Ai Hayasaka หนึ่งในตัวละครสาวจากเรื่อง KaguyasamawaKokurasetai โดยตัว Ai Hayasaka นั้นเป็นตัวละครที่ถูกวางให้เป็นแม่บ้านที่ทำงานอยู่ในบ้านของตระกูลชิโนมิยะ พร้อมทั้งเป็นคนที่คอยช่วยเหลือชิโนมิยะคางุยะ ซึ่งถ้าจะให้พูดถึง character ของเธอ ส่วนตัวผมมองว่าตัวไอเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่ารักมากๆเลย แค่นี้ครับ ผมล้อเล่นครับ ยังมีอีกครับ ก็ตัวไอเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีความสามารถเรียกว่าอาจจะรอบด้านเลยก็ได้ ซึ่งก็ถือว่าเก่งมากๆเลยสำหรับตัวของ Ai Hayasaka แล้วในวันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์กับตัวของ Ai Hayasaka นะครับ ว่าทำไมเธอถึงได้เป็นตัวละครสาวที่เรียกว่าหลายๆคนชอบกันมากนะครับ การวิเคราะห์ของผมทั้งหมดมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องจริง 100% ก็ทุกอย่างมาจากความคิดวิเคราะห์ของตัวผมเองนะครับ หากมีอะไรที่ผมพูดมั่วไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ในช่วงซีซั่น winter 2019 ก็ได้มีอนิเมะเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง KaguyasamawaKokurasetai ตามที่ผมได้พูดไปตอนช่วงต้นคลิป ตอนนั้น Ai Hayasaka ยังไม่ได้รับความนิยมมากสักเท่าไหร่ เพราะในซีซั่นที่ 1 ตัวละครที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ซึ่งผมเชื่อว่าใครหลายๆคนน่าจะตอบกันได้แน่นอนนะครับ นั่นก็คือฟุจิวาระจิกะนั่นเอง จิกะในซีซั่นที่ 1เธอโดดเด่นมากๆเลย เรียกว่าเด่นแซงหน้าคางุยะไปเลย แล้วช่วงนั้นกระแสจิกะจิกะแดนซ์ระบาดหนักมากๆ ก็คนเต้น cover กันเกลื่อนเลย กลับมาที่ตัวของ Ai Hayasaka ซีซั่นที่ 1 ในช่วงตอนหลังๆ Ai Hayasaka ก็ดูเหมือนจะเริ่มมีบทบาทเด่นๆออกมาบ้าง ในช่วงตอนที่ 6 เป็นต้นไปนี่แหละครับ ตัวของ Ai Hayasaka ก็เริ่มจะออกหน้าออกตากับตัวละครอื่นมาบ้างแล้ว ซึ่งถ้าจะพูดถึงตอนที่เด่นที่สุดของเธอ ปรากฏตัวออกมาก็คงจะเป็นตอนที่ 11 ผมคิดว่าน่าจะเป็นตอนที่เด่นที่สุดแล้ว ก็คือฉากที่ Ai Hayasaka ไปแช่น้ำนะครับ อันนี้ไม่ได้จะทะลึ่งอะไรนะ แต่ว่าถ้าเอาตามความจริงที่ผมเห็นมา ผมว่าสื่อโซเชียลส่วนใหญ่ในช่วงนั้นจะลงฉากไอลงอ่างกันเยอะมาก ตอนอื่นๆก็พอมีนะครับ แต่ตอนที่เด่นสุดก็คือฉากแช่น้ำนี่แหละ แล้วหลังจากซีซั่น1จบไป ตัวของไอก็ยังถือว่ายังไม่ได้รับความนิยมมากเท่าไหร่นัก จนมาในช่วงซีซั่นสปริง 2020 นี้เอง คางุยะซามะได้มีซีซั่น2 เกิดขึ้นมา และภาคนี้ก็ทำให้ตัวของ Ai Hayasaka โดดเด่นและมีคนชื่นชอบมากกว่าเดิมหลายเท่าตัว เรียกว่าทำให้ตัวของคางุยะกับจิกะโดนกลบเกือบมิดไปเลย จิกะจากที่เคยโดดเด่นในซีซั่นที่ 1 พอมาในซีซั่นที่ 2 ก็ไม่ได้โดดเด่นมากเท่าไหร่ แล้วซีซั่นที่ 2 นี้ก็มีตัวละครหญิงมาใหม่ ก็เธอมีชื่อว่าอิโนมิโกะ ซึ่งมิโกะผมก็ต้องบอกตรงๆเลยว่าเป็นตัวละครที่เอาจริงๆก็ดูไม่ค่อยน่าดึงดูดสักเท่าไหร่ ไม่รู้ผมคิดไปเองไหมนะ แต่มิโกะส่วนตัวก็เฉยๆนะ ไม่ได้เฉยๆเพราะเธอไม่น่ารักหรืออะไรนะ เธอก็น่ารักแหละ แต่ผมว่าเธอยังไม่ได้ดูเด่นๆอะไรมากเท่าไหร่ แต่บทเธอดีนะ ผมบอกไว้ก่อน ถึงผมจะบอกว่าเธอจะดูไม่น่าดึงดูดก็ตามเถอะ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าตัวละครสาวในซีซั่นที่ 2 ที่โดดเด่นมากที่สุดนะครับ ก็คือตัวของ Ai Hayasaka ในซีซั่นที่ 2 นี้มีหลายฉากมากๆ ที่เธอโดดเด่นแบบสุดๆเลย ก็เด่นสุดจะไปอยู่ที่ตอนที่ 4 เป็นตอนที่เธอเปลี่ยนลุคนั่นเองครับ เป็นแบบสาวน่ารักคิโกะอาโดเนะจากเดิมที่ character ของเธอจะเป็นแค่สาวที่ดูเป็นมาสายลับเป็นทั้งนักเรียนทั้งแม่บ้าน แต่พอตอนที่ 4 ที่เธอเปลี่ยนลุคใหม่นั้นทำให้มี fan art ของคุณเธอเยอะมากๆ ช่วงนั้นผมเจอแต่คนวาด fan art ของตัวไอเพียบเลย ก็ fan art ของเธอก็ถือว่าสวยมากๆ แล้วอีกอย่างนะครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ เธอได้รางวัลตัวละครหญิงยอดนิยมในซีซั่นสปริง 2020 ที่ผ่านมานี่เองนะครับ เป็นรางวัลจาก Anime Trending ก็แสดงความยินดีด้วยที่ได้รางวัลนี้ไปนะครับ ก็หวังว่าเธอจะน่ารักขึ้นในซีซั่นที่ 3 นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีไหมนะ และนี่ก็คือการวิเคราะห์ของผมว่าทำไมตัวของ Ai Hayasaka ถึงได้รับความนิยมอย่างมากนะครับสำหรับคลิปนี้หากมีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อยากให้ผมแก้ไขอะไรตรงไหนก็แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ ผมยินดีอ่านทุกความเห็นของทุกคนเลยนะครับ มีอะไรที่ผมพูดผิดไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ไปแล้ว See you.